คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการปราบปรามแก๊ง call center กันค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงแรกเลยนะคะ
อืมครับ
เวลา call center โทรมาเนี่ยมันจะโชว์หมายเลขหลายหลัก
อืม
บวก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โชว์ประมาณ สิบ หลักเลย
อืม
ต่อมามันมีพัฒนาการค่ะคุณผู้ชมก็คือเปลี่ยนเป็นเบอร์มือถืออาจจะ ศูนย์ แปด หก อะไรก็ว่าไปนะคะ
อาครับ
ทีนี้แน่นอนพอคนเริ่มรู้แล้วว่าไม่น่าจะใช่ หรือบางทีก็มีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Who's Call ขึ้นมา
อืม
แต่ปรากฏว่ามิจฉาชีพก็ทำงานคู่ขนานกับตำรวจค่ะ ใช้เบอร์ ศูนย์สอง โทรไปคำว่าศูนย์สอง
อืม
บางทีหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเบอร์ออฟฟิศ
อาใช่ครับ
มันเป็นเบอร์ที่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะคะ
อืม
แต่จริงๆ ณ ตอนนี้เนี่ยเบอร์ ศูนย์สอง มันมีเรื่องของการโทรที่มันเป็นเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งสำหรับบ้านเราเองเนี่ยนะคะ ก็เขาเรียกว่าคนที่ควบคุมเรื่องของการโทรเข้าโทรออก แล้วก็การสื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยก็คือทางกสทช.
อืม
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยมีการร่วมมือกันกับกสทช.รวมถึงค่ายมือถือบ้านเราด้วย ก็คือ เอ ไอ เอส นะคะ แล้วก็ ดี แท็ก เนี่ยเอาแล้วก็ True คุณผู้ชมนะคะ
ทรูอืม
ตอนนี้มี สอง ค่ายแล้ว
อืม
จับแก๊งจีนเทาค่ะ มีการเช่าเบอร์โทรหมายเลข ศูนย์สอง เนี่ยกว่าหมื่นหมายเลข แล้วก็โทรไปหลอกประชาชนค่ะ ปรากฏว่าไปพบข้อมูลว่าโทรไปแล้วเนี่ยกว่า เจ็ดร้อย ล้านครั้งนะคะคุณผู้ชม
อืมครับ
เสียหายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านบาทได้
อืม ไม่น่า
โอ้โห
คือ เจ็ดร้อย ล้านครั้งนี่ ความจริงตัวเลขถ้าเกิดว่าเป็น เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ให้ข้อมูลเนี่ย
อืม
ความจริงน่าจะ น่าจะเห็นแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ปรากฏคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าปกติมันต้องยกหูหาถ้าเป็น
อืม อืม
ศูนย์สอง ทำยังไงอ่ะเดี๋ยวมาคุยกัน
อา ครับ
วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ร่วมกันกับทางกสทช.นะคะ แล้วก็มีทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และตัวแทนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็มีทั้ง เอ ไอ เอส และ True มาแถลงผลปฏิบัติการที่ชื่อว่ามาตรการระเบิดสะพานโจรค่ะโดยปฏิบัติการแรกนะคะ มีการจับแก๊งจีนเทาค่ะ ที่ใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยแหละค่ะ ไปโทรหลอกลวงประชาชน โดยเป็นการโทรแบบผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ คือเดิมเนี่ยใช้เป็นการโทรแบบ วี โอ ไอ พี วีโอ
อา
ไอ พี ก็คือการโทรผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
ระบบดั้งเดิม
ระบบดั้งเดิม
เป็นแบบ อ่า อะไรอะ ไอ้ ไอ้โทรศัพท์ตั้งโต๊ะเปล่า?
ประมาณนั้น แต่ว่าใช้สายแลนอะพูดง่ายๆใช่ค่ะ
อา เป็นระบบอนาล็อกเดิมอืม
แต่ทีนี้ระบบนี้เป็นระบบใหม่ค่ะคุณผู้ชม มิจฉาชีพเอามาประยุกต์ใช้เป็นระบบที่ชื่อว่า เอส ไอ พี Trunk นะคะ คือระบบนี้จริงๆ คุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็น Call on Cloud ซึ่งในไทยของเราเนี่ยคนที่ให้บริการโทรคมนาคมเนี่ยก็คือ เอ็น ที นั่นแหละ
อืม
นะคะ เราก็จะเห็นว่า ศูนย์สอง เดี๋ยวนี้เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นในออฟฟิศแล้วนะคะ แต่ว่ามันเป็นเบอร์บางทีอาจจะเป็นเบอร์สวยเบอร์ วี ไอ พี ต่างๆนะคะ
อืม
ซึ่ง ศูนย์สอง เนี่ยเวลามันโทรและที่บอกว่า เจ็ดร้อย ล้านครั้งเนี่ย
ครับ
ก็ใช้เป็นระบบอินเทอร์เน็ตโทรนี่แหละแต่เป็นเบอร์เหมือนเช่าเอา
อืม
ศูนย์สอง
อืม
อ่า มันไม่ได้ใช้เป็นเบอร์อินเทอร์เน็ตทั่วไปแล้วเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมิจฉาชีพมันก็เอาตรงนี้เนี่ยมาใช้
ครับ
ก็เลยกลายเป็น เอาเบอร์นี้มาหลอกคนไทยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าสำหรับระบบนี้เนี่ยตัวของโอเปอเรเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเช่าไปใช้ในองค์กรหรือว่าเป็นบริการ call center ในการสอบถามข้อมูลต่างๆ
อืม
คือเพราะว่ามี สาม บริษัทค่ะ ที่เป็นชาวจีนร่วมกับคนไทยตั้งขึ้นมา แล้วไปเช่าเบอร์ ศูนย์สอง เนี่ยแหละมาหลอกคนไทย ซึ่งการโทรเนี่ย
อืม
เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านครั้ง คุณผู้ชมต้องโทรถี่ขนาดไหนนะคะ ความเสียหายประมาณ สี่สิบ ล้านบาท เวลาโทรไม่ใช่คนต้องยกเนาะ
เออผม
มันใช้อินเทอร์เน็ตในการโทร
ผมถึงสงสัยไง
อืม
เอ้ยทำไมมันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกว่าล้านครั้งแล้วแล้วต้นทางเขาไม่ได้สังเกตเหรอเออ
เออแต่
อืมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงค่ะ
อืม ครับ
เบอร์ SIP trunk เป็นเบอร์ที่ทางโอเปอเรเตอร์จะให้ ผู้ให้บริการต่างๆมาเช่าไปนะครับ โดยปกติแล้ว SIP trunk จะเป็นเบอร์ ศูนย์สอง และนำไปใช้ในการโทรให้บริการต่างๆ เช่นการโทรภายในองค์กรตัวเอง หรือว่าโทรให้บริการเป็น call center ในการติดต่อสอบถามต่างๆนะครับ แต่ว่ากลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ มีทั้งหมด สาม แก๊งนะครับ ได้เช่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง เป็น SIP trunk และนำมาใช้ในการหลอกประชาชนคนไทยครับ ซึ่งในการหลอกเราพบว่า ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนาเนี่ยมีการโทรเข้าหาประชาชนมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านครั้ง เบอร์โทรศัพท์ SIP trunk ที่ที่เช่าไปทั้ง สาม บริษัท เอ่อเป็นรวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าเลขหมายที่เช่าไป
ทีนี้เจ้าหน้าที่นะครับก็ก็ตรวจสอบเชิงลึกในเคสนี้นะครับพบว่าบริษัทชาวจีนสีเทาที่ว่าเนี่ยมีสามบริษัทแล้วก็มีคนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบเนี่ย สี่ถึงห้า คนนะครับทุกคนเนี่ยไม่เคยมาเมืองไทยเลย
ค่ะ
มีแค่หนึ่งคนนะครับที่เคยมาเมืองไทยแต่ว่าขณะนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับเบื้องต้นได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ยี่สิบสี่ คน คนไทย สิบห้า คนต่างชาติ เก้า คนนะครับสามารถจับผู้ต้องหาชาวไทยได้แล้ว เก้า คน แล้วก็ต่างชาติเป็นชาวเมียนมา หนึ่ง คน โดยทั้ง สิบ คนนี้นะครับก็จะมีแบ่งกันทำหน้าที่นะครับตั้งแต่นู่นเลยกรรมการบริษัทผู้จัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็บัญชีม้านะครับเบื้องต้นได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะครับฉ้อโกงประชาชนอ้างยี่ซ่องโจรฟอกเงินและบัญชีม้าส่วนอีก สิบสี่ คนนะครับอยู่ระหว่างการติดตามตัว และถ้าเกิดว่าเป็นกรณีชาวต่างชาตินะครับก็จะมีการออกหมายแดงเพื่อให้กับตำรวจสากลเนี่ยในการติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ค่ะ ซึ่ง SIP trunk เนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่ามันสามารถโทรได้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าล้านครั้งเนี่ยคือการโทร
อืม
หนึ่ง ครั้งมันสามารถคือ
อืม
minimum เนี่ยขั้นต่ำได้ ยี่สิบ สายขึ้นไป ใช้คำว่าขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันคงอาจจะเป็นร้อยเป็นพันในเวลาเดียวกันกับการ
อืม อืม
call หนึ่งครั้ง
อ่ะเดี๋ยวผมไปขยายความขยายผลให้เรื่องของทำไมถึงมันมันปล่อยได้ถึงเจ็ดร้อยกว่าล้านครั้งละกันอืม
อืม เออ ใช่ค่ะคุณผู้ชมอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอันนี้เป็นปฏิบัติการหนึ่งนะคะที่เรามีการกวาดล้างได้แล้ว
ครับอืม
ทีนี้ไปดูปฏิบัติการที่สองที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ เป็นการจับกุมนายหยางมู่ยี่ เป็นชาวจีนอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ พฤติกรรมเนี่ยก็คือเขาเช่ารถยนต์แต่ว่าติดตั้งเครื่องส่งสัญญาณ
อืม
เอส เอ็ม เอส ปลอม หลายคนอาจจะเคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนหน้านี้ คือเขามีหน้าที่คือขับรถคุณผู้ชม ขับรถอยู่ย่านใจกลางสุขุมวิทขับไปเรื่อยๆค่ะ
อือฮึครับ
ขับไปเรื่อยๆ ขับไป สาม วันเนี่ยเขาสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเกือบ หนึ่ง ล้านครั้ง
โอ้โห
ถามว่า เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งไปมันคืออะไร เช่น อ้างว่าตอนนี้คะแนนสะสมคุณจะหมดอายุ อ่ะ
อืม
ทุกคนน่าจะเคยได้ได้เห็นนะ
ครับเออ
หลายอันอาจจะอ้างเป็นแบบโทรศัพท์มือถือเครือข่ายนี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อา โอ้โฮดูในคลิปที่เจ้าหน้าที่ present นะครับอย่างกับอยู่ในผับเลย
นี่ ค่ะ นี่ไงเนี่ย
เออ
ตรงนี้แหละ
ครับอืม
ก็คือก็คนอยู่ในนี้เยอะก็ขับวนไปเลยนะคะและพอทุกคนได้
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอส อันนั้นมันไม่ได้แค่บอกว่ามีเอ่อเรียกว่าคะแนนสะสมที่คุณจะต้องกดนะ แต่ว่าแนบลิงก์ไปด้วย
อืม
ทีนี้พอแนบลิงก์ปั๊บคุณผู้ชมคือหน้าตาเนี่ยคล้ายกับไอ้อย่างเงี้ยค่ะ มีชื่อเหมือนค่ายโทรศัพท์มือถือเราเลย บางคนอ่ะไม่ได้ดูดีๆนะคะ ก็กดเข้าไปพอกดลิงก์เรียบร้อยค่ะ
ครับ
กรอกข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆ คือจะแลกคะแนนค่ายมือถือนะคะ กรอกปั๊บโดนดูดเงินปุ๊บค่ะ ซึ่งชุดจับกลุ่มมีการเฝ้าสังเกตการอยู่ สาม วัน จึงพบรถและพบตัวผู้กระทำความผิดก็คือขับวนไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกรุงเทพชั้นใน ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม สิ่งนี้คือเครื่องจ่ายไฟเคลื่อนที่เป็น power station กำลังไฟอยู่ที่ แปดพัน วัตต์ หนึ่ง ตู้ เป็นเราเตอร์ Wi-Fi หนึ่ง ตัว แล้วก็โทรศัพท์มือถืออีก สี่ เครื่องนะคะ ซึ่งจากการทดลองเนี่ยพบว่าเครื่องส่ง เอส เอ็ม เอส นี้สามารถส่งได้มากกว่า หนึ่งแสน ครั้งภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็มีระยะรัศมีในการส่งได้ไกลกว่า สาม กิโลเมตรค่ะ โดยเงินที่จะดูดจากเหยื่อเนี่ยจะส่งไปให้ผู้ร่วมขบวนการไม่ได้อยู่ในไทยนะคะอยู่ในเวียดนาม
ครับ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ถ้าประชาชนคนไหนเนี่ยสามารถคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะเปิดเข้าไปสู่หน้าอีกหน้าหนึ่งเป็นเพจปลอมนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บเอ่อมันจะขึ้นเนี่ยครับดูดูดูตามจอจะเห็นว่าคะแนน เก้าพันสองร้อยหกสิบแปด ของคุณใกล้หมด รีบแลกของขวัญเลย พอประชาชนกดปั้งขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะเป็นหน้าของ เอ เอส แต่เป็น เอ เอส ปลอม นะครับแล้วก็จะถามต่อว่าท่านพร้อมที่จะแลกรางวัลไหม มันก็จะมีทั้งมีทั้งกระเป๋ามีตุ๊กตามีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเราเลือกนะครับสมมติเราเลือกกระเป๋าใบหนึ่งสวยๆคลิกไปเสร็จ มันก็จะให้เรากรอกข้อมูล นะครับชื่อที่อยู่อายุหมายเลขโทรศัพท์หมายเลขบัตรเครดิต ซี ซี วี หลังหลังหมายเลขบัตรเครดิตนะครับรวมทั้ง expire date วันหมดอายุของบัตรต่างๆนะครับเมื่อเมื่อพวกเรากรอกเข้าไปเหยื่อกรอกเข้าไปนะครับก็จะมีกระบวนการของแก๊งฟอกเงินอีกแก๊งหนึ่ง รายนี้เราพบว่าแก๊งฟอกเงินอยู่ที่ประเทศเวียดนาม นะครับก็จะเอาหมายเลข บัตรเครดิตนี่แหละไปซื้อของที่เวียดนามเป็นเงินดอง นะครับบางรายโดนไปสี่ห้าหมื่นก็มี
เนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมก็ต้องดูดีๆ
อืม
ยิ่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยเดี๋ยวบางทีบางคนนะคะ
ครับ
พอได้ เอส เอ็ม เอส ก็นึกว่าเอ้าก็อาจจะมีเขาเรียกว่าของสมนาคุณนะ แลกคะแนนแลกของขวัญนะคะ ลองสังเกตดีๆนะคะ คุณผู้ชม คือทางตำรวจค่ะ ก็ฝากประชาชนมาว่าถ้าหากว่าคุณได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือมีเบอร์โทรที่ขึ้นด้วย ศูนย์สอง เนี่ยลักษณะแปลกๆ ก็สามารถที่จะมาแจ้งข้อมูลให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะคะ ผ่านทางไทย Police Online หรือแจ้งผ่านบริการสแปมเบอร์มือถือหรือว่า เอส เอ็ม เอส ให้กับเครือข่ายหรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ใช้บริการได้ก็คือคุณใช้ค่ายไหน
อืม
โทรไปที่ศูนย์บริการค่ายนั้นค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกไปเลยนะคะ อาจจะเป็นการบล็อกหรือว่าอาจจะเป็นการให้เขาช่วยตรวจสอบอะไรก็ว่าไป
อืม
เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพนั่นเองค่ะ
ครับ